สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้ำนุ่นจะพามารีวิวลานกางเต็นท์รับลมหนาวที่บรรยากาศดีสุดๆอีกที่หนึ่งเลยค่ะและที่สำคัญนะคะจะบอกว่าราคาถูกมาก ที่นี่ก็คือที่ไหน
อ่าไปรษณีย์เขาค้อ
<laughs> ลานกางเต็นท์ไปรษณีย์เขาค้ออ่ะหลบหลบให้ดูป้ายหน่อย นี่นะคะ ลานกางเต็นท์ไปรษณีย์เขาค้อ ก็ที่นี่อย่างที่บอกเนี่ยใครเห็นวิวข้างหลังอาจจะแบบอุ๊ยสวยมาก มันลุ้นดูหมอกได้ด้วยนะที่เนี่ยเผลอๆอาจจะได้ดูหมอกด้วยคือหมอกจะปกคลุมเต็มพื้นที่เลยถ้าใครมาแล้วแบบ ดวงดีๆนะแต่อันนี้เรามาแล้วแบบโชคไม่ดีวันนี้ไม่มีหมอก ก็ใช่เออลมมันแรงแล้วก็มันเหมาะกับการเป็นที่ลานกางเต็นท์รับลมหนาวมากๆเลยสำหรับที่นี่เพราะดูเห็นผมนุ่นตอนนี้ไหมคือปิวแล้วจะบอกว่าอากาศเย็นมากสิบกว่าองศาวันนี้เมื่อเช้ามาถึงนะคะอยู่ที่สิบสี่ สิบห้าองศาประมาณนี้เลยแล้วก็ที่นี่อ่ะเดี๋ยวมาแจ้งรายละเอียดค่าใช้จ่ายก่อนที่จะพาเดินดูลานกางเต็นท์นะคะที่นี่ค่ากางเต็นท์เพียงคนละแปดสิบบาทต่อคนต่อคืนเท่านั้นมันถูกมากมันคุ้มค่ากับวิวที่ได้มากๆบอกเลย คือสำหรับสายแคมป์อ่ะต้องต้องต้องลองมาที่นี่สักครั้งแนะนำเลยนะคะเพราะว่าดูวิวดูวิว บรรยากาศดีมากอ่าแต่ว่าที่เนี่ยจะไม่มี ไฟฟ้าให้ใช้ไม่มีไฟฟ้าให้พ่วงนะคะก็ สำหรับสายธรรมชาติเหมาะกับลานกางเต็นท์จริงๆเหมาะกับสาย camper จริงๆเออเหมาะกับสาย camper จริงๆก็มาเดี๋ยวพามาดูบริเวณรอบๆแต่บอกก่อนเลยว่าที่นี่วิวสุดมากขนาดว่าไม่ไม่เจอทะเลหมอกเราก็ว่าคุ้มแล้วอะกับราคาขนาดเนี้ยแปดสิบบาทต่อคนต่อคืนแล้วก็เออ เขามี เต็นท์ให้เช่าเต็นท์ให้เช่าพร้อมชุดเครื่องนอนสำหรับสองคนนะคะอยู่ที่เต็นท์ละสามร้อยบาทแต่คือว่าเราจะต้อง ต้องจองโทรมาจองล่วงหน้านะคะหรือถ้าเป็นเต็นท์เปล่าก็หลังละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่ถ้านำเต็นท์มาเองก็คนละแปดสิบบาทต่อคนต่อคืนแล้วก็ เอ่อไม่รับจองนะคะต้อง walk in มาเท่านั้นคือใครมาก่อนก็ได้วิวดีเนาะเลือกวิวก่อนใครมาทีหลังก็อาจจะ ต้องเลือกวิวถัดเข้ามาอีกนิดนึงอะไรประมาณนี้อืมฝุ่นเยอะมากโอเคปะพูดมาเยอะละเดี๋ยวเราพาไปเดินดูลานกางเต็นท์กันเลยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเราพาไปดูลานกางเต็นท์กันเลยดีกว่าค่ะมาตามน้ำนุ่นมาเลย
Okay.
ทางเข้ามาก็เข้าจากด้านนี้นะคะ ทางเข้ามาเข้าจากด้านนี้แล้วก็ด้านนี้จะเป็นที่จอดรถ จอดได้เยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นลมมันค่อนข้างแรงนะฝั่งนี้จะเป็นร้านค้าค่ะมีอยู่ไม่กี่ร้านก็มีร้านของกินกับเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ เนี่ยเราจอดรถด้านนี้ใช่ป่ะแล้วฝั่งริมด้านนี้ค่ะมันก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะแต่ว่าเข้าจากด้านนั้นไม่ได้เราจะต้องเข้าจากด้านนี้ นี่เข้าจากประตูรั้ว เข้าจากด้านประตูรั้วของไปรษณีย์นะคะ ก็พอเข้ามาก็จะเจอ เอ่อ ไปรษณีย์ก่อน แล้วก็ ฝั่งด้านเนี้ยที่จะลงไป ลานกางเต็นท์ข้างนู้นได้ เขาจะล้อมรั้วไว้ด้วยค่ะ คือต้องเข้าด้านนี้ด้านเดียว อันนั้นก็จะเป็นบ้านพัก พักได้หกคน ราคาต้องลองสอบถามแล้วแต่ช่วงเวลาอีกทีนึงอะค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราเดินมาทางด้านซ้ายมือก่อน เออแต่ทางด้านขวา อันนั้น อันนั้นห้องน้ำนะคะ อันนั้นข้างอะเดี๋ยวพาไปดู แต่ตอนนี้เราเริ่มจากด้านนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็นี่ด้านนี้ นี่ตรงนี้ก็จอดมอไซค์จอดรถยนต์ได้นะคะ ถ้าถ้ามันว่างนะ ถ้าเรามาทันอะ แล้วก็นี่เลย ลานกางเต็นท์ฝั่งซ้ายมือสุด ตรงนี้นุ่นว่ากว้างอยู่เหมือนกัน สามารถรองรับเต็นท์ได้เยอะอะสักแบบ สามสิบสี่สิบหลังถึงห้าสิบอาจจะได้เลยนะ นี่ค่ะ อันนี้ลานฝั่ง ซ้ายมือแล้วก็อ่ะกฎระเบียบของที่นี่ ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ห้ามเล่นการพนันทุกชนิด ห้ามส่งเสียงดัง หลังสี่ทุ่ม ช่วยกันรักษาความสะอาดนำขยะใส่ถุงดำนะคะ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเข้าพื้นที่พักแรม งดใช้เครื่องขยายเสียง ถ้าฝ่าฝืนก็ ขอกรณีเอ่อ กรณีผู้ไม่ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติไม่รับ ก็คือเชิญออกนอกพื้นที่ไปเลย โอเค มาดูด้านลานกางเต็นท์กันต่อ ลมเยลมแรงเนาะพี่เค ลมแรงมาก เนี่ย ตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นเนี่ยลานลานฝั่งแรกที่เราเจอเลยด้านซ้ายมือ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ชมวิวถ่ายรูปเช็คอินกันตรงนี้ มีป้ายมีแบบเอ่อตู้ไปรษณีย์ให้ถ่ายรูปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันก่อนนะคะ นี่ฝั่งนี้ ตรงเนี้ยจะเป็นเต็นท์เช่าอ่ะ เพราะว่าเต็นท์เขาเหมือนกันแล้วว่าตรงนี้เต็นท์เช่านะ น่ะ แล้วก็เดินอ้อมไปตรงต้นสนจะมีเป็น เห็นไหมคะ ทาง เดี๋ยวซูมให้ดู น่ะ เป็นทางดินน่ะ มีเป็นทางดิน ให้เดินลงมาข้างล่าง
บันไดดินให้เดิน
เออ ใช่ เป็นบันไดดินน่ะ ให้ให้เดินไปข้างล่างได้ นี่ ก็คือกางด้านล่างได้ แล้วตรงเนี้ยคือวิวดีมากเลยนะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเจอทะเลหมอกตรงนี้ แต่ว่าวันเนี้ยไม่มี <laughs> ไม่มีทะเลหมอก แต่เคยเคยดูรีวิวมาด้านเนี้ยมีทะเลหมอกแบบเต็มอะหนาสวยมาก นี่ ร้านนี้ ก็มาด้านนี้กันต่อนะคะ ถัดจาก เออด้านด้านเนี้ย นอกจากบันไดบันไดดินตรงฝั่งนี้ใช่ป่ะ ถ้าเราเดินไปตรงจนถึงตรงนู้นน่ะ ก็จะมีทางขึ้นอีกอีกที่หนึ่งด้วยอีกจุดหนึ่ง โอเค เดี๋ยวอันนี้มาดู มุมถ่ายรูปกัน ด้านนี้เนาะ นี่นะคะ แล้วก็ถัดจาก จุดถ่ายรูปเช็คอินมา ก็คือด้านหลังไปรษณีย์ตรงนี้ ด้านล่างนี่คือกางเต็นท์ได้ตลอดแนวเลยนะคะ เห็นไหม กางได้ตลอดแนวนะ ก็เข้ามาตรงส่วนนี้จะเป็นร้านค้า เขาว่าไข่กระทะที่นี่อร่อยมาก ตรงนี้เป็นร้านค้ากับจุดลงทะเบียน จุดลงทะเบียนจะอยู่ด้านนี้แล้ว ฝั่งนี้จะเป็นร้านค้า ส่วนด้านนี้จะเป็น ห้องน้ำ เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำก่อนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ อ่างล้างหน้า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างจานนะคะ นี่อ่างล้างจาน อืม น้ำแรงอยู่ ตรงนี้อ่างล้างจานแล้วนี่ก็ห้องน้ำหญิงเดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในนะ ก็ นี่คือ บริเวณด้านในห้องน้ำก็มีฝักบัว มีชักโครก มีสายชำระประมาณนี้ ห้องน้ำหญิงมีทั้งหมดสี่ห้องนะคะ เนี่ยแล้วหน้าห้องน้ำ หน้าห้องน้ำก็จะเป็นร้านค้ากับจุดลงทะเบียนก็ถ้าเรา จองเต็นท์ จองเต็นท์เช่าไว้อะก็มาลงทะเบียนด้านนี้กับบ้านพักลงทะเบียนด้านนี้นะคะ ไปเดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกันค่ะ อันนี้ก็ถัดจากร้านค้าแล้วก็จุดลงทะเบียนมาก็ จะเป็น ลานกางเต็นท์ นี่ไง ด้านนี้มีบันไดให้ลงเห็นไหม มีบันไดแต่เราอาจจะต้องขนของนิดนึงสำหรับลาน ด้านล่างนี้ อืม โอ้ยวิวดีมากอะ นี่เต็นท์เช่าเขาก็จะมี number ห้อยอยู่ด้วย แต่ข้างล่างคือบรรยากาศดี แล้วอากาศเย็นมากๆ นี่ค่ะ มีร้านด้านล่าง ดูดิ ท้องฟ้าแบบ โคตรสวยอะ หนาวไหมพี่เค หนาวเหรอ <laughs> คือ มือเย็นหมดแล้วอะ นี่โอ้ยเหมือนเขาจะมีถัดจากชั้น อันนี้ก็ชั้นหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้คือชั้นที่สองแล้วเหมือนมีบันไดลงไปกลางชั้นล่างได้อีกชั้นหนึ่งอะ ใช่เลยนั่นไง มีกลางชั้นล่างอีก นี่ชั้นสองนู่นชั้นสามชั้นล่าง จุดเนี้ยค่ะที่บอกว่า กลางด้านนี้ได้ด้วยข้างลานจอดรถ ดู อันบริเวณนี้จะเป็นเต็นท์เช่าเนี่ย อันนี้ไม่ได้มีคนอยู่เดี๋ยวขอเปิดให้ดู ก็เต็นท์ขนาดนอนสี่คน สี่คนได้เบียดๆกันหน่อยสามสี่คน นี่นะคะ ด้านนี้ไงลานจอดรถที่นุ่นบอกว่าเข้ามาจากด้านนี้ เห็นไหมเขาจะมีรั้ว เขาจะมีรั้วกั้นไว้คือไม่ให้เราเข้าด้านนี้นะ เราต้องเข้าด้านประตูรั้วไปรษณีย์อย่างเดียวเลย แต่ด้านนี้ก็วิวดีนะ ดูดิ วิวสวยเลยอะ แต่เรามีที่พักแล้วเนาะ เราก็เลยไม่ได้ไม่ได้กางที่นี่
เดี๋ยวมาซ้ำเดี๋ยวมาซ้ำ
เดี๋ยวมาซ้ำใช่ไหม <laughs> บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ก็แล้วก็เมื่อกี้นุ่นไม่ได้พาเดินไปดูห้องน้ำชายนะคะ ห้องน้ำชายก็คือเหมือนกับห้องน้ำหญิงเลย มีสี่ห้องเท่ากัน มีห้องอาบน้ำแล้วก็ชักโครกในห้องเดียวกันเหมือนกันเลย แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับลานกางเต็นท์ไปรษณีย์เขาค้อเนาะ ลมแรงมากเนี่ยแรงจริงๆ ใครอยากมารับลมหนาวแนะนำให้มาเลยฝากไว้เลยสำหรับที่นี่ แต่วันนี้เราจะไม่ได้พักที่นี่อย่างที่บอกว่าเรามีที่พักไว้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีลานกางเต็นท์ที่ไหนจะรีวิวให้ดูอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับเขาค้อและภูทับเบิกค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้ำนุ่นด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย